สวัสดีค่ะทุกคนอยู่หรือตายในฐานะตัวร้ายตอนที่ แปดสิบเอ็ดถึงเก้าสิบ มาแล้วนะคะ รอนานกันไปนิดนึงเนาะอะเริ่มเลยนะ ต่อจากตอนที่แล้วเนี่ยก็คือนายเอกล่อทหารตงอูออกจากถ้ำเพื่อให้รองเฉินพาพระเอกหนีไปใช่ไหมคะ จากนั้นนายเอกก็ถูกแม่ทัพตงอูทรมานต่างๆนานา จนตัวนายเอกหมดสติไป แม่ทัพคนนั้นนะคะกะจะฝังนายเอกทั้งเป็น แต่ก็ยังโชคดีที่มีทหารตงอูคนหนึ่งที่นายเอกเคยช่วยไว้ เห็นโอกาสแล้วก็พานายเอกหนีออกมานะคะ หลังจากนั้นวันเวลาก็ผ่านไปสองเดือน บาดแผลบนร่างกายนายเอกก็ฟื้นตัวได้ค่อนข้างเร็วนะคะ ยกเว้นตรงที่ขาที่ถูกแม่ทัพคนนั้นเอามีดแทงเข้าไปนะคะ ยังฟื้นตัวไม่หมด แต่ทุกอย่างและทุกคนก็อยู่กันอย่างมีความสุขนะคะ ตอนนี้นายเอกก็ได้อยู่กับองครักษ์นักพินแล้วก็ฉุนกุย ทางด้านฉุนกุยเขาได้รับการรักษาเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าความคิดความอ่านของฉุนกุยก็ยังเป็นเด็กอยู่ ในเวลาต่อมานายเอกก็ได้บอกให้คนส่งจดหมายส่งจดหมายไปบอกพระเอกนะคะ ว่าตัวเองปลอดภัยแล้วก็อยู่ตรงนี้นะ แต่คนส่งจดหมายก็บอกว่าคนฐานะสูงแบบนั้นเนี่ยยากหน่อยนะ มีอะไรมายืนยันตัวตนหรือเปล่านายเอกก็ได้ส่งปิ่นไปให้คนส่งจดหมายนะคะ แล้วก็บอกว่าส่งนี่ให้ถึงมือพระเอกนะ และข่าวล่าสุดของพระเอกก็คือพระเอกกลายเป็นคนอำมหิตไปแล้วนะคะ หลังจากที่ชนะทัพตงอู่แล้วพระเอกแล่แม่ทัพคนนั้นอ่ะด้วยมีดหมื่นเล่มอะไรสักอย่าง จากนั้นก็ปักศพไว้ที่หน้าประตูเมืองเพื่อประจานนะคะ จากนั้นก็ตัดมาที่งานเลี้ยงเฉลิมฉลองชัยชนะของหนานเยี่ยนนะคะ แต่พอในงานมีคนเอาปิ่นมาให้พระเอกดูเท่านั้นแหละ พระเอกก็รีบออกจากงานนะคะ ควบม้าข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามภูเขาเพื่อมาหานายเอกเลยค่ะพอทั้งคู่มาเจอหน้ากันนะคะ ก็โผล่เข้ากอดกันเลยนายเอกก็บอกว่าเออคิดถึงท่านมากนะ เนี่ยโรคนอนไม่หลับของข้ากำเริบอีกแล้วรู้ใช่ไหมว่าต้องมีคนอยู่ข้างๆข้าตลอดเวลา และคนนั้นต้องเป็นท่านคนเดียวเท่านั้น จากนั้นนายเอกก็ทั้งบอกรักสารภาพรักนะคะ แล้วก็ขอโทษที่ให้พระเอกรอนาน ต่อไปเนี้ยข้าจะชดใช้ด้วยทั้งชีวิตให้ไปถึงชาติหน้าเลยอะไรประมาณนี้ แล้วทั้งคู่ก็จูบกันค่ะ และจากฉากตรงนั้นนะคะ ก็ตัดมาที่บนเตียง คือพระเอกควบม้ามานานใช่ไหมก็เลยอ่อนล้าอ่อนเพลียและนอนพักไป พอฟื้นขึ้นมานะคะนายเอกก็คือมานอนข้างๆ แล้วก็คุยกันเรื่องเอ็นซง เอ็น ซี ต่างๆนายเอกพูดนะคะว่าข้าขอไม่เอาทั้งคืนได้ไหม เหมือนครั้งแรกเนี่ยลดหย่อนผ่อนหน่อยได้ไหม จากนั้นทั้งคู่ก็หยอกกันไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเหมือนว่าท่านหมอจะมาได้ยินก็พูดกันเสียงดังเกินไปนะคะ ท่านหมอก็เลยบอกให้พระเอกออกมาข้างนอก แล้วก็มาคุยกับตัวเองหน่อย ท่านหมอถามไปว่าความสัมพันธ์ของท่านกับนายเอกอะเป็นอย่างไร พระเอกก็ตอบไปว่าก็เป็นแบบที่ท่านคิดนั่นแหละ ท่านหมอก็เออบอกว่าร่างกายนายเอกตอนนี้ยังอ่อนแออยู่ ขาก็ยังไม่หายดี ถ้าจะทำเรื่องอย่างว่าเนี่ยให้รอไปก่อนนะ และพอทั้งคู่คุยกันตรงนั้นจบนะคะ ฉุนกุยก็เดินเข้ามาพอดี พระเอกที่เห็นหน้าฉุนกุยนะคะ มีท่าทีตกใจเล็กน้อย ท่านหมอก็เหมือนบอกให้ฉุนกุยว่าเนี่ยพี่เยี่ยนให้เรียกว่าพี่เยี่ยนนะคะ แต่พระเอกของเราก็บอกว่าฉุนกุยเนี่ยห้ามเรียกตัวเองว่าพี่เยี่ยน เพราะมันจะหยามเกียรติเขา คือหยามเกียรติฉุนกุยนะคะ ไม่ได้หยามเกียรติตัวเอง และมันก็ตัดจบตรงนี้ไงน้ำหวานก็เลยคิดว่าอ่ะเกิดอะไรขึ้นทั้งคู่เคยเจอกันแล้วหรือเปล่าตรงไหน หรือตอนที่ฉุนกุยออกรบของรัฐเป่ยที่ต้านหนานเยี่ยนไว้เขาอาจจะมี something เกิดขึ้นหรือเปล่านะ อันนี้เราก็ต้องรอไปรุ้นกันดูค่ะ จากนั้นก็ตัดมาที่ตอนกลางคืนนะคะทุกคนฉากนี้คือฮามากนายเอกที่นอนอยู่บนเตียงใช่ไหมเขาก็คิดขึ้นมาแล้วว่าเนี่ยสารภาพรักกับพระเอกไปแล้ว พูดถึงเรื่องเอ็นซง เอ็น ซี กันเรียบร้อยแล้ว คืนนี้พระเอกมาหาตัวเองแน่เลย จากนั้นนายเอกก็มีภาพมโนฝันขึ้นนะคะ เออฉากนั้นๆอะไรอย่างนี้ แล้วเขาก็นอนรอพระเอกว่าเอ๊ะทำไมพระเอกยังไม่มาอีก นอนพลิกไปพลิกมาจนถึงเช้าก็คือไม่ได้นอนเลย พระเอกก็ยังไม่ได้มาหานายเอกนะคะ และในตอนเช้าที่พระเอกเอายามาให้นายเอกดื่มนะคะนายเอกก็แบบอุ๊ยยาหกแล้วก็โอ้โหทำท่ายั่วยวนอ่อยมากๆแต่ว่าพระเอกก็เหมือนจะยังไม่สนใจนะคะนายเอกก็เลยถามตรงๆไปเลยว่าอ่อยแล้วทำไมไม่ทำงี้ก็บอกตรงๆสิว่าจะไม่ทำพระเอกก็เลยตอบไปว่าร่างกายของเจ้ายังอ่อนแออยู่อาจจะรับไม่ไหวอะไรแบบนี้นายเอกก็ยังเถียงนะคะว่ารับไหวใครบอกว่ารับไม่ไหวแล้วก็ใส่ลูกอ้อนเต็มที่นะคะแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นและทั้งคู่ก็เหมือนนอนคุยกันนะคะว่าตอนที่พระเอกรู้ว่านายเอกเสียชีวิตไม่ได้รู้เหมือนได้ข่าวว่านายเอกถูกฝังทั้งเป็นพระเอกก็เหมือนขุดหลุมขุดทุกอย่างหาดูว่าศพนายเอกอยู่ที่ไหนนะคะแต่ก็ไม่เจอพระเอกก็เลยมีความหวังว่านายเอกอาจจะยังไม่ตายเออสุดท้ายก็ไม่ตายไงและนี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุที่พระเอกมีข่าวว่าเป็นคนอำมหิตที่แร่แม่ทัพนั่นใช่ไหมเพราะคิดว่านายเอกตายไปแล้วหรือเปล่าเออน่ารักและพอสุดท้ายทั้งคู่ไม่ได้ เอ็น ซี กันนะคะนายเอกก็เลยชวนพระเอกออกไปเดทมีการไปไหว้พระไปทำนู่นทำนี่และพระเอกก็พานายเอกขี่หลังนะคะตอนที่ขี่หลังอยู่นายเอกก็บอกว่ารู้ไหมขาของข้าเนี่ยอาจจะไม่ดีไปตลอดชีวิตอาจจะเป็นคนพิการไปตลอดชีวิตนะท่านอาจจะต้องให้ข้าแบกหลังไปตลอดดูแลข้าตลอดบลาบลาบลานะคะแล้วก็ยังพูดออกไปจากนั้นพระเอกของเราก็หันไปหานายเอกแล้วก็จูบปิดปากค่ะจากนั้นเขาก็บอกว่าไม่ว่าเจ้าจะเป็นยังไงข้ายินดีที่จะดูแลตลอดชีวิตข้าจะแบกเจ้าไปชั่วชีวิตอะไรอย่างนี้ค่ะพอทั้งคู่กลับมาถึงที่บ้านนะคะนายเอกก็ยังไม่ลดละความพยายามเดิมก็คือบอกพระเอกว่าพร้อม เอ็น ซี นะอยาก เอ็น ซี นะแล้วก็อ่อยกันเต็มที่นะคะและสุดท้ายทั้งคู่ก็ เอ็น ซี กันค่ะ เอาล่ะ ในที่สุดก็คือบรรลุนะคะความตั้งใจ หลังจาก เอ็น ซี อันเร่าร้อนจบไปนะคะพอตื่นมาในตอนเช้าพระเอกก็ได้รับจดหมายจากแม่ทัพเรียกกลับกองทัพแน่นอนว่าในตอนแรกพระเอกไม่สนไม่กลับจะอยู่กับนายเอกนะคะแต่ตัวนายเอกก็ต้องไปกล่อมพระเอกว่าข้าอยากเห็นท่านยึดครองใต้ล่านี้คืออยากเห็นท่านยิ่งใหญ่และข้าก็จะกลับไปกับท่านด้วยพูดจนพระเอกยอมตกลงจะกลับไปนะคะทางด้านฉุนกุยเมื่อเขาได้ยินข่าวเขาก็ไปพูดกับนายเอกว่าอยากกลับไปด้วยเพราะว่าในนิยายนะคะเขาเหมือนเขียนบอกว่าพระเอกทนคิดถึงนายเอกไม่ไหวนะคะเลยให้สร้างเมืองหลวงของหนานเยี่ยนตรงที่รัฐเป่ยอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะเหมือนเมืองหลวงของหนานเยี่ยนตอนเนี้ยอยู่ตรงรัฐเป่ยเมื่อก่อนซึ่งถ้าพวกเขาจะกลับไปหนานเยี่ยนก็คืออดีตรัฐเป่ยนะคะอืมประเด็นก็คือคิดถึงนายเอกมากเลยสร้างเมืองหลวงที่รัฐเปยเพราะคนคลั่งรักพอทั้งหมดเดินทางไปถึงนะคะแน่นอนว่าพวกขุนนางต่างๆก็ไม่ชอบเอามากๆที่พระเอกพานายเอกซึ่งเป็นอดีตจักรพรรดิรัฐเป่ยกลับมาที่เมืองนะคะก็มีการถกเถียงคัดค้านต่างๆแล้วก็บอกว่าควรจะเนรเทศนายเอกออกไปตัดมาที่ทางด้านนายเอกนะคะตอนนี้อยู่ที่ตำหนักกับฉุนกุยจากนั้นรองแม่ทัพเฉินก็มาหาแล้วก็พูดถึงความขัดแย้งในราชสำนักและคิดว่าวันข้างหน้าพระเอกจะลำบากการปกครองจะยากขึ้นผู้คนอาจจะขัดแย้งมากขึ้นแล้วก็ก่อกบฏได้นะคะแล้วรองแม่ทัพเฉินก็เอาจดหมายฉบับหนึ่งที่ฝากมาจากแม่ทัพหรือถ้าน้ำหวานจำไม่ผิดก็คือคุณอาของพระเอกนะคะฝากไว้ให้นายเอกจากนั้นเขาก็จากไปในจดหมายนั้นทวงคำสาบานที่นายเอกเคยพูดไว้นะคะเพราะก่อนหน้านี้ที่นายเอกหนีพระเอกเนื่องจากเข้าใจผิดว่าพระเอกเกลียดตัวเองใช่ไหมเขาสาบานไว้กับท่านอาคนนี้ว่าจะไม่มาเหยียบที่นี่อีกไม่งั้นขอให้ไม่ตายดีอะไรประมาณนี้พออ่านจดหมายจบนายเอกก็เลยคิดกังวลนะคะว่าการที่ตัวเองย้ายมาอยู่กับพระเอกที่นี่ทุกอย่างมันจะราบรื่นจริงหรือเปล่าและทางด้านของท่านอานะคะก็สั่งคนจับตาดูนายเอกเพราะว่าเมื่อนายเอกอยู่ในตำหนักแล้วเนี่ยจะลงมือทำอะไรสักอย่างก็ค่อนข้างยากหลังจากนั้นก็ตัดมาในส่วนของพระเอกนายเอกนะคะน้ำหวานก็ไม่มีอะไรจะพูดมากให้ภาพมันเล่าเรื่องหลังจากสารภาพรักรู้ตัวว่ารักกันอะไรเงี้ยก็มีกอดมีจูบมีหอมคือโมเมนต์เยอะไปหมดทุกคนในวันต่อมานะคะนายเอกได้เดินทางไปที่แท่นสักการะฟ้าแล้วก็ได้ไปเจอชายมอมแมมคนหนึ่งทหารเล่าว่าเขาเป็นอดีตในกองทัพของรัฐเป่ยนะคะแต่ว่าตอนนี้บ้าๆบอๆแม่ทัพก็เลยไว้ชีวิตโดยการให้อยู่ดูแลพวกแท่นตรงนี้เหมือนพืชพันธุ์แถวๆนั้นซึ่งตอนที่ชายคนนี้โผล่มาใช่ไหมน้ำหวานก็คิดเลยว่าเฮ้ยนี่คือขุนพลหลีที่ฉันรอคอยตามหามานานแสนนานหรือเปล่า แต่ว่าไม่ใช่นะคะทุกคน หลังจากที่นายเอกเหมือนสการะฟ้าดินอะไรจบ ก็ถูกชายคนนั้นพุ่งเข้ามาหาแล้วก็เหมือนกระโดดข้ามหน้าผาไปหรืออะไรสักอย่างคือเข้าไปอยู่ในถ้ำนะคะ ชายคนนั้นก็บอกว่าคือท่านอะเป็นอดีตจักรพรรดิรัฐเป่ยยังไงก็เหมือนเป็นจักรพรรดิของเราหนีไปเถอะคือทางเนี้ยหนีไปได้ต่างๆนานานายเอกก็บอกว่าขอโทษนะ แต่ว่าตัวเองจะไม่หนีตัวเองจะอยู่ที่นี่ยอมอยู่ที่นี่ และชายคนนั้นก็เออถ้านั่นเป็นสิ่งที่ท่านเลือกข้าก็ขอไปก่อนนะ จากนั้นก็ปาดคอตัวเองตายต่อหน้านายเอกนะคะ จากนั้นทหารที่ดูแลนายเอกก็เข้ามาพอดี นายเอกบอกให้ทหารไม่ให้พูดเรื่องนี้กับพระเอกนะคะ เพราะไม่อยากให้พระเอกเป็นกังวล แต่ว่าทางด้านของพระเอกนั้นก็ถูกท่านอาเป่าหูมานะคะ ว่าตอนนี้เริ่มมีคนคิดกบฏแล้ว ถึงแม้ว่าในตอนนี้จะจัดการได้แต่ในอนาคตเราก็ไม่รู้ เพราะคนพวกนี้เขาไม่พอใจที่พระเอกพานายเอกมาอยู่ด้วยนะคะ แล้วท่านอาก็ทิ้งคำถามไว้ว่าท่านจะเลือกความรักหรือว่าบ้านเมือง และก็จากไปค่ะ จากนั้นก็เกิดเหตุที่ฉุนกุยหนีออกจากวังนะคะ ไปที่ตระกูลเซี่ย ซึ่งตระกูลนี้ก็คือตระกูลของฉุนกุยนั่นแหละ แล้วพอเขาเข้าไปใกล้บ้านของตระกูลนั้นนะคะ ก็มีคนทักว่า อ้าว ลูกชายของตระกูลนี้นี่กลับมาแล้วเหรอ ไหนว่าตายในสนามรบอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังจำไม่ค่อยได้นะคะ จากนั้นก็เหมือนเดินเข้าไปสำรวจในบ้านในอะไรต่างๆ แล้วเขาก็เห็นจดหมายฉบับหนึ่งที่ฉุนกุยเคยเขียนให้ขุนพลลีนะคะ พออ่านตรงนั้นจบก็เหมือนภาพทุกอย่างหลั่งไหลเข้ามาในหัว แล้วก็ฉุนกุยพอจะจำอะไรได้บ้างแล้วนะคะ เหมือนสติแล้วก็ความจำทุกอย่างกลับคืนมาเลยแหละ ไม่แน่ใจว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะ จากนั้นเขาก็นั่งร้องไห้ แล้วก็นายเอกเข้ามาตามพอดีนะคะ ก็เข้ามากอดปลอบใจ จากนั้นนายเอกก็พาฉุนกุยกลับวังนะคะ และพอตรงนั้นเสร็จปุ๊บนายเอกก็มาเจอกับพระเอก แล้วก็กอดกันค่ะ เหมือนว่าวันนี้เจอเรื่องหนักๆมาเยอะก็กอดให้กำลังใจกันวันต่อมานะคะทั้งคู่ก็ออกมาเดินเล่นด้วยกันในเมือง แล้วก็เห็นเหมือนพิธีแต่งงาน พระเอกก็หันไปถามนายเอกว่าชอบไหมหรืออะไรอย่างนี้ นายเอกก็ว่าเออชอบ และพระเอกก็บอกว่าอยากเห็นนายเอกใส่ค่ะ และนั่นก็เป็นตอนจบของตอนที่ เก้าสิบ นะคะทุกคน ในตอนนี้ก็คือมีครบรสมากๆนะคะ หวานเลี่ยนจากพระเอกนายเอก แล้วก็มีความสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของชุนกุย ขุนพลลีซึ่งเหมือนจะให้ความหวังว่ากลับมาแล้วนะ แต่ก็ไม่ใช่ ยังไงก็ลองไปลุ้นตอนต่อๆไปด้วยกันนะคะ น้องหวานขอโทษนะที่ทำช้าไปหน่อย อาจจะช้าไปมากเลยแหละ แต่เออหลังจากนี้ก็จะพยายามให้ดีที่สุดนะคะ ยังไงน้ำหวานก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย